สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ 4 แล้วนะครับของการเฉลยโจทย์ปัญหา 6.1 ในหนังสือวิชาทฤษฎีจำนวนของมูลนิธิสอวนนะครับใน 3 คลิปแรกผมได้เฉลยข้อ 1-10 ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ดังนั้นในคลิปนี้เราก็ มาต่อที่ ข้อ 11 กันนะครับแล้วก็สำหรับคนที่ ยังไม่ได้ดูเนี่ยนะครับก็คือเฉลยโจทย์ปัญหาของบทที่ 2 3 4 5 ผมก็เฉลยครบหมดแล้วนะครับ ก็ดูย้อนหลังได้นะครับโอเคครับ ดังนั้นคลิปนี้ผมเริ่มที่ข้อ 11 เลยนะครับจงพิสูจน์ว่านะครับถ้า a ของกับ2 modulo 4 แล้ว จะไม่มีจำนวนเต็ม b นะครับและ m มากกว่า 1 ที่ a อยู่ในรูป b ยกกำลัง m นะพวก2 mod 4 นี่เป็นไงนะ ไม่อยู่ในรูปพวกยกกำลังเนาะ มาพิสูจน์กันนะครับ อันนี้นี่ข้อ 10 นะข้อ 10 ไม่ต้องสนใจนะเฉลยไปแล้วในคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ก็มาดูข้อ 11 เลยนะ ผมก็ จะพิสูจน์โดย contradiction นะครับ ผมก็ suppose ว่า a ของกับ2 modulo 4 นะ แล้วก็มีจำนวนเต็ม b กับ m แบบนี้นะครับนะตรงนี้นะ suppose นะสมมุตินะ จะใช้ contradiction นะ ก็สมมุติว่า a ของกับ2 modulo 4 แล้วก็มีนะครับ b กับ m ที่เป็นจำนวนเต็มที่ m มากกว่า1เนี่ยนะครับ ตามเนี้ยแล้วก็ a เท่ากับ b กำลัง m แล้วเดี๋ยวจะหา contradiction นะครับ ถ้า b เป็นจำนวนคู่เป็นไง ถ้า b เป็นจำนวนคู่เนี่ย เวลายกกำลัง m ที่มัน มากกว่า1เนี่ยนะครับ คือจำนวนคู่มันจะมี 2 เป็นตัวประกอบแล้ว พอยกกำลัง m ก็มี 4 เป็นตัวประกอบแน่นอนนะ มันก็เลยออกมาเป็น0 modulo 4ซึ่งก็จะเกิดข้อขัดแย้งนะ เพราะว่า a เราสมมุติว่าเป็น2 modulo 4นะ แล้วเราคำนวณออกมาเป็น0 modulo 4ก็เกิดข้อขัดแย้งนะครับ ต่อมาครับ ถ้า b เป็น odd ล่ะ นะ ถ้า b เป็น odd เนี่ยเดี๋ยวผมจะบอกว่ามันก็ไม่คำนวณออกมามันก็ไม่ใช่แนว2 modulo 4อยู่แหละนะ ก็คืออย่างนี้นะ ถ้า b เป็น odd นะครับ โอ้ที่จริงผมก็คำนวณซะยาวเลยเนาะจริงๆ ผมไม่ต้องคำนวณขนาดนี้ก็ได้นี่นะ เออ ก็เขียนซะยาวเลยนะ คืออย่างนี้พอ b odd เนาะ พอ b เป็น odd เนี่ย เราก็รู้อยู่แล้วว่า odd คูณ odd ได้ odd ใช่ไหมเออ ดังนั้นพอ b เป็น odd เนี่ย มาคูณกัน m ตัวเนี่ย มันก็ยังเป็น odd อยู่ดีนะครับ ก็เลยเรียกว่า a เป็น odd ก็จะเกิดข้อขัดแย้งกับตรงนี้เนาะ เพราะว่าถ้า a เป็น2 mod 4มันก็คือ2 mod 2นั่นแหละนะ ก็คือเป็นคู่อันนี้ a เป็นคู่นะครับ ดังนั้นก็เกิด contradiction ละนะ แต่ไม่เป็นไรนี่ที่ผมเขียนวิธียาวไปแล้วนะเนี่ยนะ ก็มาดูวิธียาวขึ้นอีกเล็กน้อยนะครับ ตรงที่ว่าถ้า b เป็น odd ผมก็เขียน b อยู่ในรูป 2q บวก1นะ เมื่อ q จำนวนเต็ม แล้วก็พอผมคำนวณ b ยกกำลัง m เนี่ยนะครับ ผมก็ใช้ binomial theorem นะครับ ก็จะเป็น 1 บวก m เลือก1คูณ 2q ยกกำลัง1เนี่ยนะครับ แล้วก็บวก m เลือก2คูณ 2q กำลัง2บวกไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งพอเวลาผมคิดเป็น1 mod 2เนี่ย ตรงนี้มันจะมี 2 หมดเลยเนี่ยนะ มี 2 เป็นตัวประกอบมาละ ดังนั้นเวลาคิด modulo 1เอ้ย modulo 2เนี่ย ตรงนี้0หมดเลยนะครับ ก็เหลือแค่1นะ แล้วผมก็จะบอกว่าจะขัดแย้งตรงนี้เนาะเพราะว่าจาก a เป็น2 mod 4เนี่ย แล้วเรา2หาร4ลงตัวเนาะมันก็คือเป็น2 mod 2ด้วยเนี่ยพอ2 mod 2ก็คือ0 mod 2นั่นแหละนะครับ ก็จะเกิดข้อขัดแย้งนะเพราะว่าตอนที่เราคำนวณแบบเนี้ย a มันกลายเป็น odd นะ b เป็น odd a ก็เลยเป็น odd ไปด้วยเนี่ยนะครับ แต่ว่าถ้าใช้จากตรงนี้คือ a เป็น even ก็เลยเกิดข้อขัดแย้งนะครับอาจจะไปทางไหนก็ได้ไปทางสั้นก็ได้นะ ที่จริงผมก็นะอ้อมเองเนาะ อ่ะโอเค อ่ะข้อ 11 จบแล้วนะครับ ต่อไปมาดูข้อ 12 นะครับ ให้ a เท่ากับ an 10กำลัง n an ลบ1 10กำลัง n ลบ1จนถึงบวกถึง a 0นะครับ โดยที่พวก ai จำนวนเต็มที่มากกว่าเท่ากับ0น้อยกว่า9นะน้อยกว่าเท่ากับ9นะครับ นี่ก็คือกระจาย a ในรูปฐาน 10นะเนาะก็คือเขียนเป็นแบบนี้ได้ แล้วก็จงพิสูจน์ว่า 9 หาร a ลงตัวก็ต่อเมื่อ 9 หารผลบวกลงตัว แล้วก็ 11 หาร a ลงตัวก็ต่อเมื่อแบบบวกลบบวกลบสลับกันตั้งแต่ตรงนี้นะบวกลบบวกลบสลับกันนะครับ จนถึงตัวสุดท้ายก็เป็นลบ1กำลัง n a n เนี่ย11 หารลงตัวนะอันนี้บางคนอาจจะเคยเห็น อันนี้มาแล้วก็ได้นะครับ มันก็เป็นผลลัพธ์well known อีกแล้วมาตรฐานที่ใครๆก็รู้กันเนี่ยนะแต่เอามาใส่เป็นแบบฝึกหัดนะเราก็เอามาพิสูจน์ซะหน่อยนะครับ ก็คืออย่างอันแรกนะครับ อันแรกก็คือเรากำลังคิดโมดูโล9นี่ใช่ไหมเนี่ย9หาร a ลงตัวแล้วก็คือคิด a โมดูโล9นั่นแหละ แล้วตรงนี้มันมี 10 อยู่เนี่ยนะครับ <coughs> มันมี 10 อยู่นะครับ ขอโทษครับ 10 นะ 10 เนี่ยมันคล้ายกับ1โมดูโล9นะครับ ดังนั้นเวลาเราคิด a โมดูโล9นะมันก็จะแบบอะไร อันนี้คือ 10 คือ1เนาะ1กำลัง n ก็ 1 ตรงนี้มันเหลือแค่ an คูณ1ก็ตอบ an เนี่ยนะครับ ตัวอื่นก็เหมือนกันนะ 10 มันคือ1โมดูโล9พอยกกำลัง n ลบ1เนี่ยนะยกกำลัง n ลบ1 2ครั้งมันก็ 1 อยู่ดีนะ พออันนี้เหลือ1เนี่ย เวลาคิดโมดูโล9เนี่ยมันก็เหลือแค่ an ลบ1เนี่ย ตัวอื่นก็เช่นกันนะ พวก 10 10 เนี่ยมันคือ 1 หมดเลยนะ มันก็เลยเหลือแค่ an an ลบ1 a 1 a 0เนี่ยบวกกันโมดูโล9นะครับ ดังนั้นเนี่ยจากตรงนี้เราก็เห็นทันทีใช่ไหมว่า 9 หารตัวนี้ลงตัว ก็ต่อเมื่อ 9 หารตัวนี้ลงตัวนะ มันก็เป็นสมบัติ congruent อยู่ดีนะ เวลาเรามี a congruent กับ b modulo m เนี่ย จะได้ว่า เวลาเอา a หารด้วย m เนี่ยกับ b หารด้วย m เหลือเศษเท่ากันอ่ะนั่นที่เราน่าจะรู้อยู่แล้วเนาะ ดังนั้นก็ตามมาทันทีนะ พอ 2 ตรงนี้ congruent กันเนี่ย เวลาหารด้วย 9 เหลือเศษเท่ากัน ดังนั้นถ้าหาร a เหลือเศษ 0 หารอีกตัวก็เหลือเศษ 0 เหมือนกันอะไรเงี้ยนะครับนะก็เลย จบอันแรกนะ ก็พิสูจน์เสร็จแล้วนะตรงนี้ ต่อไปข้อ 12.2 ก็คือเราคิดโมดูโล 11 แล้วมันมี 10 10 10 อย่างเงี้ยใช่ไหมแล้วก็เอา 10 โมดูโล 11 ก่อนครับ ซึ่ง 10 เนี่ยมันเป็นลบ1โมดูโล 11 เอ้ยเดี๋ยวตรงไหนเนี่ย เดี๋ยวนี้ผมไปเขียน 9ทำไมเนี่ยนะขอโทษ เขียนผิดอีกแล้วนะ ผมกำลังคิดโมดูโล 11 นะครับ ขอโทษ เดี๋ยวแก้ก่อนนะ ขอโทษครับ 11 นะครับ 11 อ่ะอย่างนี้ โอเคนะ10เป็นคอนกับลบ1โมดูโล11นะครับ ดังนั้นเนี่ยเวลาเราคิด a โมดูโล11เราก็เอาตัวนี้ไปคิดโมดูโล11เนี่ยแล้ว10มันคือลบ1โมดูโล11เวลายกกำลัง n เนี่ยนะครับ มันก็คือลบ1กำลัง n โมดูโล11เนี่ยนะดังนั้นอย่างเช่นตัวนี้นะ a 0ผมลอกมาเฉย นี่10กำลัง1ก็คือลบ1กำลัง1ธรรมดาเนี่ย พอ a 2มันจะไปคู่กับ10กำลัง2ใช่ไหมมันก็คือคู่กับลบ1กำลัง2ซึ่งก็คือ1ธรรมดา เนี่ยมันก็เลยเป็นบวกลบบวกลบสลับกันเนาะเพราะว่า10มันคือลบ1มันก็จะเป็นลบ1กำลัง0ลบ1กำลัง1ลบ1กำลัง2ลบ1กำลัง3เนี่ยนะครับไปเรื่อยๆจนถึงตัวที่ n ก็คือลบ1กำลัง n a n นะ ดังนั้นเนี่ยพอ a congruent กับตัวนี้โมดูโล11เนี่ย ก็ใช้แบบเดิมอีกนะก็เลยได้ว่าเวลาเอา a หารด้วย11กับตัวนี้หารด้วย11เนี่ยเศษมันก็เท่ากันดังนั้นหารลงตัวก็หารลงตัวเหมือนกันนั่นเองนะก็เลยจบข้อ12แค่นี้นะครับ ต่อไปมาดูข้อ13นะครับ ให้ a เหมือนในข้อ12ก็คือเหมือนเดิมแหละนะกระจายเป็นเลขฐาน10แบบนี้นะครับ แล้วก็ สำหรับจำนวนเต็มบวก k ซึ่ง k ไม่เกิน n เนี่ยนะครับให้ bk อยู่ในรูปนี้นะนั่นคือ bk เป็นไง เป็นจำนวนเต็มบวกที่ประกอบด้วยตัวเลข k หลักจากทางขวาของ a นะครับเนี่ยมันถึงหลักที่ k นะ นี่อันนี้เรียกว่าหลักที่0แล้วกันเนาะนี่หลักที่1เนี่ยอันนี้หลักที่ k ลบ1เนี่ยดังนั้นอันนี้คือ k หลักนะรวมกันแล้วเนี่ยเพราะว่าอันนี้คือ0 1จนถึง k ลบ1เนี่ยมีทั้งหมด k หลักนะครับ เขาก็เลยบอกว่า bk คือจำนวนเต็มบวกที่ประกอบด้วยตัวเลข k หลักจากทางขวาของ a นะครับ แล้วเราก็ให้พิสูจน์ว่า2กำลัง k หาร a ลงตัวก็ต่อเมื่อ2กำลัง k หาร bk ลงตัวนะครับ เราจินตนาการ a เนี่ยกำลังจะ mod 2กำลัง k อยู่นะ กำลังจะ mod 2กำลัง k อยู่นะ อย่างเช่นถ้า k เป็น1 mod 2กำลัง1เนี่ยตรงนี้หายไปแล้วนะ ถ้า mod 2กำลัง2ตรงนี้มี10กำลัง2เนี่ยตั้งแต่ตัวนี้หายไปอย่างเงี้ยนะครับดังนั้นตอนที่คิดโมดูโล2กำลัง k เนี่ยนะมันจะมี10กำลัง k กำลัง k บวก1ถึงกำลัง n เนี่ยที่มันจะหายไปนะครับมันก็จะเหลือแค่10กำลัง k ลบ1ลงมาเนี่ยนะ นั้นก็น่าจะคิดแบบนั้นได้โดยง่ายนะผมก็บอกแค่นี้นะว่า ไอ้10กำลัง i เนี่ยนะครับ ออกมาเป็น0หมดเลยเวลา mod 2กำลัง k เนี่ยถ้า i มันมากกว่าเท่ากับ k ใช่ไหมเพราะว่าถ้า i มากกว่าเท่ากับ k เนี่ยมันไอ้10กำลัง i เนี่ยมันเป็น5กำลัง i 2กำลัง i ละแล้วถ้า i มากกว่าเท่ากับ k เนี่ยมันหารด้วย2กำลัง k ลงตัวอยู่แล้วนะครับผมก็เลย ออกมาเป็น0อย่างเงี้ยนะครับสำหรับทุก i ที่มากกว่าเท่ากับ k แล้ว a เนี่ยเราก็เขียนอยู่ในรูปอะไร a 0 a 1 10กำลัง1 a 2 10กำลัง2 ak ลบ1 10กำลัง k ลบ1และที่เหลือเป็นไงมันคือพวก ai 10กำลัง i รัน i ตั้งแต่ k ถึง n แล้วก็เรารู้แล้วว่าเนี่ย10กำลัง i เนี่ยเมื่อ i มันตั้งแต่ k ถึง n เนี่ยนะครับมันก็จะเป็นแบบมันจะศูนย์หมดตามที่ผมบอกไปนะตรงนี้ศูนย์หมดแล้วก็เลยเหลือแค่นี้ ซึ่งอันนี้ก็คืออะไร อันนี้ก็คือ b ใช่ไหม เนี่ยก็คือ b นะ อันนี้คือ bk อันนี้คือ 0 ก็เลยเหลือแค่ bk นะครับ ดังนั้นก็ได้แล้วว่า a เนี่ย congruent กับ bk mod 2กำลัง k แล้วก็มุกเดิมนะก็เลยได้ว่าอะไร เวลาเอา a หารด้วย2กำลัง k กับ bk หารด้วย2กำลัง k เนี่ยนะครับ มันก็เศษเหมือนกัน เศษ0ก็0ด้วยกันนั่นเองนะ ก็เลยจบข้อ 13 นะครับ ข้อ 14 นะ อันสุดท้ายอย่างเนี้ยอ๋อมี 14 15 ด้วยนะ ดังนั้นพอก่อนเนาะ เดี๋ยวยาวเกินนะ เดี๋ยว 14 15 ไว้ในคลิปถัดไปก็แล้วกันนะ ตอนนี้เราก็ จบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้นะครับ เหมือนเดิมนะครับ ใครยังไม่ได้กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเนี่ยก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับMath Easy to PhD ใน YouTube แล้วก็ถ้าใครชอบดูรูปสั้นๆคำบรรยายสั้นๆ หรือเรื่องราวทางคณิตศาสตร์แบบเขียนบรรยายสั้นๆเนี่ยที่ไม่ได้ลง YouTube เนี่ยนะครับ ก็ติดตามได้ใน Facebook Page นะครับชื่อ Math and Education นะครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยว ผมอาจจะใส่ลิงก์ไว้ในใต้วิดีโอด้วยเนาะเผื่อใครอยาก กดลิงก์แล้วก็ไป กดติดตามกดไลค์เพจให้หน่อยนะ ตอนช่วงนี้อยากสะสมเหมือนกันนะครับ โอเค ก็คลิปนี้จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ